จะเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดเปิดประตูของคนไทยเลยนะ ช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย กินไปแล้วได้ประโยชน์ต่อโลก ประโยชน์ต่อใจ ประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ อร่อยมาก อุบไว้ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าออกบอกมากไป
เจอพี่พลอยแล้ว
อ้าวเป็นไง สวัสดีค่ะ
พี่พลอยมาทำอะไรครับวันนี้
วันนี้เป็นแขกรับเชิญค่ะ วันนี้มาเพื่อพูดถึงเรื่องโปรตีนแห่งโลกอนาคต โอ้โห ความรู้เยอะมากเลย ยังไงเข้าไปติดตามชมกันด้วยนะคะ เป็นตัวแทนของ KOKOONIC เต็มที่วันนี้ค่ะ
แต่งตัวสวยเนี่ยวันนี้
<laughs> สวยเหรอสวยเหรอนิดนึงนิดนึงเขินๆนะเนี่ยอ่ะไปก่อนละ ก็ขอฝาก KOKOONIC ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
พี่พลอยเป็นไงบ้างครับวันนี้
วันนี้สนุกมากเลย ดีใจมาก ๆ เลยที่หลายคนมางานนี้ แล้วก็ได้รับการรับรู้เรื่องของโปรตีนแห่งโลกอนาคตไป สนุกมากหลายคนแชร์ความคิดเห็น แล้วก็มีถึงได้กินอาหารใหม่ ๆ ที่ทำจากโปรตีนดักแด้ไหมอีรี่ด้วย แอบได้ยินกระซิบมาหลายคนชอบ นี่ก็ปลื้มใจฟูเลยทีเดียวนะคะ นี่เราทำกราโนล่าแล้วก็ข้างในเป็นซีเรียลที่ทำมาจากดักแด้โปรตีนไหมอีรี่มาด้วยเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเห็นซองเล็กๆ นิดเดียวอ่ะแต่โปรตีนอ่ะ5 กรัม คือแบบเราใส่โปรตีนอัดแน่นเลย 30%หลายๆ คนก็ได้ลองก็เปิดใจแล้วรู้สึกว่าโอ้เราดีใจอ่ะเหมือนเขากล้ากินโปรตีนจากแมลงแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เปิดประตูสู่โลกอีกใบเลย คิดว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดเปิดประตูของคนไทยเลยนะ ที่จะได้รับสารเรื่องของอาหารแห่งโลกอนาคตเข้ามาค่ะ
Product จะวางเมื่อไหร่ครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุบจะเปิดบอกก่อนเนาะบอกก่อนได้เอานิดเดียวมานิดเดียว
บอกนิดเดียวบอกนิดเดียว
ก็เราจะทำ snack ออกมาก่อน อันนี้เป็นขนมกรอบๆเป็นรูปแบบ moon shape คือพี่ตั้งชื่อไว้ว่า Ely Rocket คือเราจะ rocket to the moon นะ เหมือนคริปโตไงภายในปี 2564 นี้ เราจะ launch แล้ว แล้วก็จะเป็นครั้งแรกบนโลกที่มีขนมโปรตีนจากดักแด้ไหมอีรี่ออกมา ขนม Snack of Generation เป็นขนมที่อร่อยอร่อยเลย แล้วก็กินก็มีคุณค่า คุณค่าอย่างเรื่องโปรตีน แล้วช่วยเรื่อง sustainable Sustainability ช่วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย กินไปแล้วได้ประโยชน์ต่อโลก ประโยชน์ต่อใจ ประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ อร่อยมากเลย มี 2 รส นี่บอกนิดเดียวเนี่ยมี 2 รส รสแรกชื่อรสว่า Thunder Cheese สายชีสต้องชอบ อีกรสเป็นรส Grilled Squid รสปลาหมึกย่าง แอบกระซิบแอบกระซิบว่าจริง ๆ เจ้าของอะอยากตั้งชื่อว่า Octopussy แต่รู้สึกจะแบบหลายคน anti นิดนึงก็เลยอ่ะเราไม่ตั้งแต่เราอยากเล่นเหมือนแบบนี่ไงไหนๆเป็น Snack of Generation แล้วเราก็อยากแบบล้อเลียนความเป็นแบบ Double Seven เนาะ Double Seven 007อะไรเงี้ย Octopussy เป็นตอนหนึ่งนี่แหละ
นี่ขนาดนิดเดียวอะเนี่ย
มันเยอะแล้วก็บอกนิดๆหน่อยๆไงอุ้ยเราบอกต่อได้ไหม
บอกได้
บอกได้ไหมเห็นขนมเห็นอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราคิดว่าโปรตีนอะเอาไปทำเป็นอาหารอะมันน่าจะยาก เราก็เลย co กันกับเชฟ เดี๋ยวจะมีเชฟ master chef บางคน แล้วก็เชฟที่มีชื่อเสียงบางคนเนี่ยมาทำอาหารแต่ละเมนูให้ทาน มีเมนูหนึ่งที่พี่ชอบมาก อันนี้บอกนิดเดียวเหมือนกัน มัสมั่นใส่โปรตีนผงไหมอีรี่อร่อยมาก อุบไว้ดีกว่า เดี๋ยวหาว่าออกบอกมากไป ตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณแล้วก็ขอฝาก KOKOONIC ไว้ในดวงใจด้วย KOKOONIC คือเราทำโปรตีนจากดักแด้ไหมอีรี่อันนี้ก็คือดีมากๆ ต่อร่างกายดีต่อโลกก็ช่วยสังคมช่วยทุกอย่าง พี่ตั้งใจทำงานนี้เต็มที่มาก ยังไงติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ